เรายูทูบสบายดีมูเกินมาเบิ่งวิกฤตการขาดแคลนน้ำมันอยู่เราพอรู้กันนี่ก็หลายมื้อแล้วยังสืบต่อแบบเรียนคิวขาดน้ำมันกันล่ะคนเลยก็ัมได้กับว่าแต่ว่ามีน้ำมันเนาะเพราะว่ามีน้ำมันนี่มันญาติกันสัมมาเหรอนะคนเลยขนางในกดจับกดยังเติม กระพือววิกิดการเนี่ยมันสี่ได้หับการแก้ไขมืออะไรของคุณอะเรียนอยู่นอกนี okay. ่ยแมนเบิร okay. ์ดเลยข้างในนี่ยแมนเบิร์ดเปิดผานะนี่เป็นสุนลุ้นกันอยู่คนน้ำมันหากมากิดมียินข่าวมือก่อนมาลดน้ำมันกำลังลังหักมาแล้วลังหักมาว่าสี่แจกจ่ายน้ำมันให่งโถึงเนาะแต่ก็ยังเห็น การเลียนคิวถากันน so right ึก right. ม right ิก right. น like ้องอยู right ่ทั้งในกับเต็มถึงซอยว่าเอาเลหลายๆปั๊มเป็นเงินอีกเบิร์ดเพราะแต่ว่าปั๊มใดมีน้ำมันเนาะมันเป็นเลียนคิวยากกันถากันไว้แล้วนะทั้งรถจอกรถจักเนาะกระร้าแอดซังอาจจะขาดนับอ่าหรือเบนซินเนาะเข้าห้องเนาะดีเซลนี่ก็อาจจะขาดอยู่เมื่อกี้ก่อนขาดจะะไประกันนะพวกเนี้เลียนคิวต่อกัน อ,อันนี้เป็นรถติดไอ้พี่นเนอะเลียนคิวถาใส่น้ำมันนี่เลยนี่ข้างในนีกิดแล้วประเทศลาวเขาลงนยันยินข่าวทั้งใต้ทั้งจัมปรสสักกันนีิดก,ก,กันเลี้ยนแถวงานกนมีกันโลกบวางก็เป็นนะเาจะไปจะลามไปลายภาคอลไได้น้ำมันขาดแคลนะ้เนยเนาะตะพบ่งมือได้ไม่กด่หาืันแก้ไข นักแล้วพอลงจันทร์ประเทศลาว